สวัสดีครับรากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เดินทางมาที่โรงเรียนกุงเจริญพิทยาคมอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับมาติดตามเรื่องราวของทีมฟุตบอลที่นี่ เขาบอกว่าเป็นทีมที่ใช้ในเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทำอาหารรับประทานนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาต่อยอดทีมฟุตบอลให้ไปสู่นักเตะอาชีพนะครับและที่ผมยืนอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็คือโครงการเศรษฐกิจพอเพียงใต้ร่มพระบารมีนะครับของเด็กนักเรียนทีมฟุตบอลที่นี่มีการปลูกพืชนะครับเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะไข่ไก่นะครับ ที่เลี้ยงประมาณ100กว่าตัวนี่นะครับวันวันหนึ่งเก็บไข่ได้ประมาณ200ฟองนะครับไข่ที่ได้ก็จะมาทำอาหารให้กับเด็กๆได้รับประทานในช่วงมื้อค่ำและก็มื้อเช้าส่วนมื้อกลางวันโรงเรียนเขามีอาหารให้อ่ะจะเป็นอย่างไรไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลยครับ
โรงเรียนกุงเจริญพิทยาคมตำบลนาหัวคำอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จุดเด่นของเด็กนักเรียนที่นี่ก็คือน้องๆเขามีความสามารถด้านกีฬาฟุตบอลซึ่งใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้เป็นพื้นฐานด้านอาหารประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตพึ่งพาตัวเองเป็นหลักภายในสวนเกษตรมีการปลูกพืชทุกชนิด
ชิม
เรียกได้ว่าเดินไปหยิบกินไปได้แบบนี้แหละครับ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวครับ
เราเก็บผักพวกนี้เอาไปแล้วเอาไปทำอะไรเอ่ย
เอาไป ทำอาหารไป ขาย ทำอะไรอีกอย่างเยอะครับ
นะครับแล้วขาย ได้เงินเยอะไหมเวลาขายแต่ละที
ได้ อาทิตย์ละ 2-3 พันครับ
ทีละ2-3 พันเลย
ครับ
โอ้อย่างเมื่อกี้เราไปเก็บไข่อย่างเงี้ยเราทำทุกวันไหมเก็บไข่เนี่ย
ครับทำทุกวันครับ
ครับ แล้วไข่พวกนี้เอาไปทำอาหารกินได้ไหม
ได้ครับเอาไปใส่ จี่ข้าวครับข้าวเหนียวครับ
อ๋อไปจีเป็น
ครับตอนค่ำครับตอนหิวข้าวครับ
อ๋อ
ทีมฟุตบอลโรงเรียนกุงเจริญพิทยาคมมีสมาชิกในห้องเรียนกีฬาทั้งหมด 35 คนอายุระหว่าง 16 ถึง 18 ปี เขาจะฝึกซ้อมกันทุกวันหลังเลิกเรียนน้องๆส่วนใหญ่เป็นเด็กในพื้นที่อำเภอศรีธาตุและอำเภอใกล้เคียงภายใต้การสนับสนุนของนายสวัยตราศรีผู้อำนวยการโรงเรียนกุงเจริญพิทยาคมล่ะครับ
สำหรับทีมฟุตบอลโรงเรียนกรุงเจริญวิทยาคมก็เริ่มจาก เป็นโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านฟุตบอล นะครับ โดยเรามี โครงการเงินอุดหนุนส่งเสริมศักยภาพการจัดการศึกษาเนี่ยมาจาก กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นักเรียนที่อยู่ใน บริเวณนี้ที่มาเรียนกรุงเจริญเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่เขา มีศักยภาพทางด้านฟุตบอล หรือเรียกว่ามีอัจฉริยะทางด้านฟุตบอล เราก็รวบรวมมา จัดเป็นห้องเรียนฟุตบอลเลยนะครับ ซึ่งโรงเรียนสนับสนุนทุกเรื่องครับทั้งดนตรีกีฬาแต่ฟุตบอลที่เห็นผลก็คือฟุตบอลนี่แหละ เริ่มที่จะเห็นผลในปีนี้ไปคว้าแชมป์ ตามอำเภอต่างๆ ไปไหนให้ไปหมด นะครับไม่ ติดขัดที่ระเบียบอะไรเราก็ดูแลกัน นะครับ
บ้านพักครูหลังเก่าที่มีสภาพเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาหลังนี้แหละครับ ใช้เป็นที่พักของน้องๆทั้ง 35 คน สภาพความเป็นอยู่ก็ตามอัตภาพอย่างที่เห็น ภายในค่อนข้างแออัด แต่นักเตะทุกคนไม่หวั่น อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พร้อมพัฒนาฝีเท้าของตัวเอง เพื่อเป้าหมายสู่นักเตะอาชีพ
อย่างแรกคือเด็กอยู่นี่ต้องมีระเบียบวินัย นะครับ สอง คือความมุ่งมั่น ความขยัน ความอดทนนะครับ เพราะอยู่ที่นี่อยู่กรุงเจริญนี่อยู่แบบครอบครัวนะครับ เพราะว่าอยู่ รวมกันเด็กที่นี้นะครับเราจะไม่ได้ไปคัดมานะครับ อันนี้ คือไปขอตาม บ้านกับพ่อแม่เขาคือเห็น เด็กคนนี้มีแววแล้วก็ไปขอถ้าก่อนเนี่ยเราเปิดคัด โรงเรียนเราไม่มีโปรไฟล์ที่แบบนักเตะเก่งๆมาคัดนะครับเราก็อาศัยออกไปดูแล้วก็ไปเลือกแล้วก็ไปขอพ่อแม่เขามาอยู่กับกรุงเจริญ นะครับแล้วก็ ร่วมฝึกซ้อม ตั้งแต่ม.4 นะครับ แล้วก็ ซ้อม เช้า6 โมงเช้านะครับ แล้วก็7 โมงนี้ต้องแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็เย็นครับบ่าย 2ครับเป็นโปรแกรมของท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนครับคือให้เรียนเด็กเรียนถึงบ่ายโมง บ่ายโมงจะลงมาซ้อมนะครับถึงเย็นทุกวันนี้3 ปีครับ
อย่างไรก็ตามทีมฟุตบอลโรงเรียนกรุงเจริญพิทยาคม ยังมีคนมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำสโมสรฟอนายูไนเต็ดได้เข้ามาทำ MOU และให้การสนับสนุนบางส่วน โดยเฉพาะการส่งทีมลงเล่นในระดับอเมเจอร์ลีกทำให้น้องๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ปูทางสู่ฝันที่หวังไว้ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนน้องๆเหล่านี้สามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนกรุงเจริญพิทยาคมครับ